สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับผมเฟิร์สซ่าเดียว วันนี้จะเกี่ยวกับคลิปแจ้งเตือนนะครับ พอดีว่า บ้านผมไฟดับ นะคะ พอดีบ้านผมไฟดับ บ่อยๆนะครับ ขอแจ้งเตือนให้ ให้ทุกท่านทราบด้วยนะครับ อืม แจ้งเตือนเกี่ยวกับไฟดับบ้านผมไฟดับบ่อย นี่เลยเป็นปัญหา ถ้าภาพไม่ชัดก็ขออภัยจบ ชัดยัง ไม่รู้สินะ แจ้งเตือนเกี่ยวกับบ้านผมจะไฟดับก็เลยจะมีคลิปน้อยลงอ้าวข้อผิด นะครับ บ้านผม ก็ไฟบัตรปล่อยฟ้า ตอนนี้ไฟยังไม่มาเลย เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง โอเค เคลียร์เรียบร้อยแล้ว ครับ แม่เสียงเมื่อกี้เข้ามาก็ขอไปด้วย นะครับ ถ้าได้เสียงอะไรอีกก็ขออภัยด้วย พอดีผมกำลังแต่งเพลงอยู่ แล้วฝนก็ตกเอกโอ้ยเชิด ตอนนี้บ้านผมก็ไฟดับ โอ้ย พูดแทรกเลย โอเค เสียงผู้นั้นไม่ต้องไป สนใจ ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยกันด้วย นะคะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกปล่อยๆแล้ว นี่มาดู ผมไม่ดูเลยนะคะทำไมเข้าหน้าจอ โอเค นี่นะครับ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวค่อย พาทัวร์บ้าน คลิปหน้านะครับ ไม่รู้จะเป็นคลิปไหน ก็ฝากดูด้วยนะครับ เนี่ยฝนตกแล้วเนี่ยแล้วมีหมาผมที่ชื่อว่าชาวกัว พอดีผม แข่งเปอยู่นี่ เปิดหน้าค่อยคิดบัญชีที่หลัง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  แต่คุณยังไม่เห็นโทรศัพท์ผมไม่เป็นไร Next เดี๋ยวขอออกจากหน้านี้ก่อน เคมาอยู่หน้านี้แล้วนะ นะครับ ถ้าคุณเห็นไอ้เกมเนี่ย เนี่ยเนี่ย ผมพอดีผมไปโหลดใหม่มา แล้วผมก็ลบไอ้เกมนั้นบล็อกคราฟ สามดี นะครับ ตอนนี้แบบผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ นะครับ จบตอนนี้เลยดีไหม อืม จบตอนนี้ ใคร ใครชอบก็อย่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะคะ อย่าลืมกระทืบไลค์ถึงสิบไลค์ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีสวีดัส เลดรูเดต